โอ้ไข่ฟอยใหญ่เหมือนเดิม
โอ้โห ค่อยๆค่อยๆเชฟไบร์ทค่อย
อย่าทำ
ๆค่อยๆค่อยๆแม่
พี่ไปไม่ได้อะ
ค่อยๆระวังระวังนะครับระวังระวังระวังเดี๋ยวเพิ่มไฟให้
จะรอ จะยออันต่อไปต่อ
เดี๋ยวเพิ่งให้ให้ให้นี้สุกก่อนสิให้ชั้นแรกสุกก่อน อันนี้ไข่อะไรไข่ พี เอ็ม เอส ไนน์ เหรอ
ใครพี่เอชแนลของคุณบายบายยี่
เหรอ ไข่
เร็ว
ไข่อย่าอย่าเพิ่งกินไข่ทั้งวันเลยนะเชฟไบร์ทเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชฟไบร์ทเพิ่มไฟนิดนึง เพิ่มไฟให้
เร็ว
โอ้โหอ่าเชฟไบร์ทระวัง
ต้องใช้ตะเกียบด้วยนะ มือสอง
โอ้โหโอ้โหแล้วคุณจะแยกทำไมไข่ขาวไข่แดง คุณก็ต้องไปกินอยู่แล้วอ่า ค่อยค่อยค่อย อืม
เออ
อ่ากินไข่กี่รอบแล้วเนี่ยวันนี้สามรอบ ค่อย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  เชฟอนุบาลค่อยๆ ทำบ่อยครับ ต้องฝึกฝนระวังระวังร้อน ระวังนะ ระวังระวัง ระวังเชฟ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 เดี๋ยวกระทะร่อนออกข้างล่างระวังระวังเชฟ โอ้โหโอ้โหลีลาระวังระวัง เชฟอ้วนเนี่ย เอามามา ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวช่วย ระวังระวัง
มันจะทำเหมือนพี่บี
ทำเหมือนพี่บิ๊กไม่ใช่ต้องต้องให้ข้างล่างมันสุกก่อนนะระวังให้มันสุกเสมอก่อน
พี่บีทำ
เชฟไบร์ทเชฟไบร์ทระวัง เชฟ คำใหญ่เลยเชฟเชฟ
ทำเหมือนพี่บี
อ๋อทำเหมือนพี่บิ๊กอ่ะ กลับให้
พี่บีทำแบบนี้
ระวังระวัง
กลับแล้ว
มาโอเคโอ
แม่เอาอีกอันหนึ่งมาดิ
เดี๋ยวทำให้นี่ไงเขาเรียกพายไม้โอเคโอเคสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบายครับไข่เจียวหมูอร่อยแน่
โอ้โหอร่อยแน่ไข่เจียวไข่เจียว เชฟไบร์ทอร่อยแน่
อันนี้โฟนอย่างเมื่อเช้านะ
อ่าใหญ่ก็เมื่อเช้าวันวันนี้ไข่กี่กี่มื้อแล้วครับ
โฟน สามมือแล้วเฮ้ยสี่มือนะ หนึ่งสองสาม สี่มือแล้ว
สี่มื้อ อ๋อ
เดี๋ยวก็ตอนคืนด้วยใกล้มืดแล้ว
อ๋อใกล้มืดแล้ว
อีกสอง
เป็นกี่มื้อแล้วเนี่ยสี่บวกหนึ่งเป็น
สี่บวกหนึ่งสี่บวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งกลับไปค่ะ
เป็นห้าห้ามื้อเลยทั้งไข่
เฮ้ยใกล้สุดแล้ว
ไข่มั่งไก่มั่งเหรอ เดี๋ยวกินผักมั่งนะ มามามาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อยากคืนดี
เชฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเต้นเต้นปะสวัสดีครับดึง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 อ่ะ
อยากคืนแม่ไปเอามามาจากคลิป
โอเคโอเคสวัสดีครับ
ครับ